เดี๋ยววันนี้จะพาดูคุณหมอมีตรวจเคสตัดหนังหน้าท้อง
ว่ามันเป็นคีลอยด์ไหมคะหมอ
ไม่เลย
ไม่เหรอ
ไม่เลยผมบอกให้วันนี้
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่นะ ไม่นะ
เหรอคะ
อืมมันเป็นเส้นเฉยๆเป็นเส้น วันนี้ได้ขนาดนี้นี่ในหกเดือนนี้เดี๋ยวรอหนึ่งถึงสองปีครับ ดีขึ้น อืม รู้สึกว่านี่เหมือนนูนกว่าใช่ไหมข้างนี้แต่แต่ว่าที่จริงไม่มีอะไรนะผมว่ามันสมมาตรเป็นสองเส้น
อันนี้ไม่ได้เป็นคีลอยด์ใช่ไหม
ไม่อันนี้อันนี้ไม่ควรฉีดเลยฉีดปุ๊บบุ๋มแน่นอนอืมเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะแผลเนี่ยประมาณหกเดือนแรกมันจะนูนขึ้น
อืม
พอเสร็จปุ๊บมันค่อยยุบลงนะครับ ไม่มีอะไร รู้สึกเป็นไงคันอะไรแตกต่างไหม
อืมไม่ค่ะ
ซ้ายขวาแตกต่างไหม
ไม่ค่ะรู้สึกว่าตรงกลางมันจะดีกว่า
เออ
ข้างๆ
เออนานๆทีเป็นอย่างนี้ทีนะมันเป็นผู้โชคดีแต่ว่าแต่ว่าผมเชื่อว่าหนึ่งถึงสองปีจะโอเคมากเพราะว่าที่จริงแล้วหกเดือนแรกเป็นจุดที่มันคันที่สุดแนะนำว่าทำหลังสองปีเพราะว่าหนึ่งถึงสองปีแรกมันจะจางลงเอง อัตโนมัติเหมือนเลเซอร์ฟรีนะครับถ้าเกิดสองปีแล้วมันไอ้นี่ค่อยเป็นเลเซอร์ไม่ต้องนี่แต่แต่อันนี้ถือว่า อันนี้สวยสวย